สวัสดีค่ะ ออกมาเดินนะคะ เจอสายรุ้งจ้า ฝนตกด้วย ฝนรินนะคะอุ้ยสายรุ้ง เห็นไหมคะ เห็นไหมจ้า สายรุ้งจ้า มองในกล้องไม่ค่อยชัดเลยเนาะค่ะ แต่มองตาเปล่าชัดชัดจ้า ออกมาเดินตอนออกมานะคะ ฝนไม่ตกนะจ้า ก็เลยมาหาที่พักนะจ๊ะ ที่พักในสนามเด็กเล่นเนาะจ้ะ อุ้ยสายรุ้งยาวมากจ้านู่นไปถึงโน่นเลยจ้ะ มองในกล้องไม่ชัดเลยค่ะ แต่มองตาเปล่าชัดมากค่ะ อุ้ยฝนรินจ้าฝนรินฝนริน มาชมดอกไม้นะคะ นี่จ้ะ ต้นตะแบกนะคะ บรรยากาศสระน้ำนะคะ นี่จ้า เราก็มาหลบฝนนะคะกันมาหลบฝนกันจ้า ไปเดินกลับมาแล้วจ้า ฝนตกนะคะ วันนี้ตอนเดินก็ฝนรินนะคะ พอกลับมาถึงบ้านฝนก็ตกอีกค่ะ ยังไม่หยุดนะจ๊ะรินรินเนาะจ้ะ เดี๋ยวเราก็จะพามาดูผักของเรานะคะ อันนี้เราได้เอาใบออกนะคะ เพราะว่าเราสามารถเก็บแบบนี้แบบเก็บยอดกินได้เนาะค่ะ นี่จ้าอุ้ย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 พริกของเรานะคะ เก็บกินกับไส้กรอกหรือแหนมเนาะจ้ะอุ้ยดกมากค่ะ ดูพริกจินดาของเราสิคะ เมื่อวานเราได้เก็บไปตำส้มตำแล้วนะคะ ประมาณ5 เม็ดเนาะจ้ะ <laughs> มันแดงได้5 เม็ดนะคะ อุ้ยมาดูพริกของเราสิคะ กินกับไส้กรอกแซ่บแซ่บเนาะจ้ะโอ้คิดถึงไส้กรอกอีสานบ้านเราเลยค่ะแหนมหมูเนาะค่ะแหนมปลาโอ้ยอร่อยอร่อยอร่อย ดกมากเลยค่ะพริกของเรานะคะ อันนี้ใบกะเพรานะคะ เมื่อวานเราได้ตัดไปให้เพื่อนบ้านนะคะ แบ่งเพื่อนบ้านกินเนาะจ้ะ อ้าว ลืมเก็บเราลืมเอา ที่มาใส่มาเก็บมะเขือเทศใส่เนาะจ้ะเดี๋ยวไปเอาแป๊บหนึ่งนะคะ ได้มาแล้วค่ะ <laughs> ที่เก็บมะเขือเทศนะจ๊ะเราได้ย้ายมะเขือเทศนะคะ เพราะว่าเราได้ย้ายมะเขือเทศจากตรงนั้นนะคะ ที่เราเอาลาเวนเดอร์ออกเนาะค่ะ เรามาย้ายมาปลูกตรงนี้นะคะ แล้วก็ใบกะเพราด้วยจ้า เดี๋ยวเรามาเก็บกันเลยจ้า ของทุกอย่างที่เรากินไม่ เรากินเยอะแล้วเนาะค่ะ เราก็ได้แบ่งเพื่อนบ้าน ทานบ้างนะคะ มะเขือเทศใบกะเพรานะจ๊ะ แล้วก็กระหล่ำปลีนะคะ เราก็ได้แบ่งเพื่อนบ้านไปนะคะ เพื่อนบ้านก็เอาพีชมาให้นะคะ เพราะว่าหลังบ้านเขามีต้นพีชเนาะค่ะ หวานหวาน ลูกเล็กๆเนาะค่ะพีช ไม่ใช่ลูกใหญ่นะคะ พันธุ์เล็กนะคะ นี่มะเขือเทศของเรางามงามจ้าไปเก็บฝั่งโน้นกันค่ะ ต้นนี้สงสัยจะหมดแล้วนะคะลูกเล็กๆจ้ะ ช่วงนี้มะเขือเทศและผักทุกอย่างกำลังงามเลยค่ะ อันนี้ขิงของเรานะคะเมื่อวานมาเก็บใบขิงไปทานกับส้มตำเนาะค่ะ นี่จ้า มะเขือเทศอันนี้สงสัยไม่รอดอีกแล้วค่ะลูกนี้ กำลังงามเลยจ้า นี่นะคะใบกะเพราที่เราเก็บให้เพื่อนบ้านแบ่งเพื่อนบ้านทานเนาะค่ะก็จะเหลือแค่ <laughs> ยอดนี้นะคะเราให้มันเป็นเมล็ดเนาะค่ะดอกออกแล้วให้มันร่วงนะคะเราจะได้ไม่ต้องซื้อมาปลูกอีกเนาะค่ะเดี๋ยวมันก็จะร่วงแล้วก็ มันก็จะขึ้นเป็นต้นมานะคะนี่จ้า มาเก็บมะเขือเทศกันดีกว่าจ้างามงาม เชอรี่เนาะค่ะ มะเขือเทศเชอรี่เนี่ยค่ะ ช่วงนี้ฝนตกบ่อยๆยุงก็เยอะเยอะหลังบ้านนะคะหลังจากฝนตกเนาะค่ะ เรารีบเก็บนะคะ ก่อนที่ จะมาอีกรอบนึงนะคะเมื่อเช้าไปเดินก็เจอสายรุ้งด้วยนะคะงามงามถ่ายให้พี่น้องดูในกล้องมันไม่ชัดเนาะค่ะ แต่เห็นตาเปล่าชัดชัด นี่นะคะ เยอะเลยค่ะเดี๋ยวเราเก็บก่อนนะคะ